สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกครั้งกับช่องเอทวีสวนเกษตรกลางนา วันนี้ผมเอทวีจะมา ให้ดูผลงานนะ ที่เราทำปลูกพืชขั้นตอนแรกของการปลูกฟักทองอ่ะว่ามันจะสวยงามขนาดไหน หลังจากที่เราใส่ขี้แพะที่ทำดินนะปรุงดินคือมีขี้แพะผสมด้วยข้างในนะ มันจะสวยงามขนาดไหน ไปดูเลยครับ นี่คือร่องฟักทองเนาะฟักทองฟักทองฟักทองเต็มไปนู่นก็เป็นไอ้ ไอ้อะไรนะพริก ปลูกใหม่ ดูครับใบเขียวดีนี่เห็นไหม ปุ๋ยขี้แพะนี่เห็นไหม นี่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  นี่ปุ๋ยขี้แพะนี่ยังอยู่อยู่เลยนี่ นี่นี่นี่ นี่คือปุ๋ยขี้แพะ ใส่เท่าไหร่ก็ไม่เค็มใส่เท่าไหร่ก็ไม่ตาย นะครับนี่เห็นไหมร่องนี้ก็เกิดเห็นไหม สังเกตนี่นะใส่เป็นกำๆเนี่ย เห็นไหมใส่เป็นกำๆนะใส่เยอะมากนะ ใส่อ้อมเลย ใส่ทั่วไปเลยนะปุ๋ยขี้แพะตัวเนี้ยเนี่ย สวยนะครับนี่ร่องนี้ก็เหมือนกัน ขี้แพะทั้งนั้นนะครับ เม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดใส่เท่าไหร่ก็ไม่มีเค็มใส่เท่าไหร่ก็ไม่มีตายนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นน้ำหมัก น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลดไปด้วยนะครับเนาะสองสามวันลดครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นพริกปลูกใหม่ พริกปลูกใหม่หนึ่งสอง สามสี่สี่ร่อง ในสวนกล้วยของเราในสวนไอ้ มะม่วงของเราเนี่ยตามร่องเนี่ย นะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูพริกสวนนู้นที่ว่า ปลูกก่อนหน้านี้มันจะสวยงามขนาดไหนหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยขี้แพะ ถือโอกาสโฆษณาไปด้วยเลยนะครับเนาะปุ๋ยขี้แพะ เกษตรเกษตรกรท่านใดสนใจปุ๋ยขี้แพะก็ คอมเมนต์บอกเด้อเดี๋ยว จัดให้ ราคาย่อมเยาเป็นกันเอง ถุงปุ๋ยละสามสิบบาท ดูครับ ต้นเขียว ดู สวยสวยงาม เริ่มติดดอกออกช่อดอกแล้วนี่เห็นไหมอันนี้ก่อนหน้านี้นี่ ดูครับต้น ต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆใบเขียวๆ สำหรับสวนของสวนเอทวีสวนเกษตรกลางนาก็ หลักๆก็คือปลอดสารพิษแหละครับไม่มีสารเคมีเจือปน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงบอกว่าเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า สารเคมีที่ว่าเป็นปุ๋ยเคมีเรายังใช้อยู่ตอนอนุบาล ตอนแรกๆนะ เรายังใช้เคมีอยู่นั่นก็คือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ใส่แล้ว นี่พริกติดลูก เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นี่เห็นไหม พริกติดลูกโอ้นี่ลูกเน่า แม่มีพริกลูกเน่าเลยนี่ นี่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 เดี๋ยวผมจะเด็ดมาให้ดูโอ้พริกเน่า เน่าหรือเปล่านี่ เน่าอะไรเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวเราดูใกล้ๆย้อนแสงหรือเปล่า พริกเน่านี่ เจาะนี่นี่เน่านี่ นี่เน่า พริกเน่า อืมหนอน หนอนกิน แบบนี้เราเก็บทิ้งให้ปลาไป ปลากินไป มันจะเป็นเน่าอยู่ข้างในเนี่ย แต่แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่า มันจะเป็นลูกแรกๆนะ นี่คือแมลงแมลงวันทองนะที่มันมา ที่มันมาเกาะตามใบอ่ะนี่นะ ที่มันมาเกาะตามใบมันไข่ใต้ใบไว้หลังจากนั้นมันฟักตัวพอมันฟักตัวเป็นหนอนมันก็กระตึบกระตึบกระตึบไป อยู่ข้างในลูกมันเนี่ยกินข้างในลูกมันเนี่ย อย่างนี้ต้องฉีดไอ้ น้ำหมักไอ้นั่น น้ำมันหมูกับไอ้ ซันไลท์แล้วเนี่ยต้องฉีดแล้วเนี่ยเริ่มจะฉีดแล้วเนี่ยเริ่มมีเน่าแล้ว ตัวนี้ก็เริ่มติดลูกติดผลแล้วเนาะ กระเทียม แปลงนี้เป็นกระเทียม ขี้แพะยังอยู่อยู่เลยกระเทียมจะเก็บแล้วเนี่ยนี่ ขี้แพะยังอยู่อยู่เลยนี่ ส่วนที่ละลายก็ละลายไปเนาะส่วนที่ยังไม่ละลายก็ไม่ละลาย ก็ยังอยู่ นี่เห็นไหม เราก็สามารถที่จะ นี่เห็นไหมเก็บไปปุ๊บก็พรวนดินใส่ใหม่ได้อีก เนี่ย ขี้แพะ ขี้แพะขี้แพะ เออนี่ อะไรนี่ กระเทียม ลอยแล้วเหยียบหมาเหยียบ นี่เห็นไหมอันนี้ก็ชุดหลังอีกเริ่มจะโตแล้ว มันก็มีตายบ้างเนาะ เสียบ้างเสียหายบ้างก็อย่างนี้นะครับ ผลของการไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ทำไมถึงไม่ฉีดยาฆ่าแมลงรู้ไหม ถ้าเกิดผมฉีดยาฆ่าแมลงในสวนพริกเนาะ พวกผึ้งพวกแมลงที่มันมาตอมดอกมะม่วงเนี่ย มันก็จะไม่มาเขาก็จะไม่มามะม่วงผมก็จะไม่ติดลูกติดผล นี่แหละเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าผมทำไมถึงไม่ไม่ฉีดยาไล่แมลง นี่เห็นไหม ถ้ามันมันฉีดยาไม่ไล่แมลงปุ๊บเออแมลงก็จะไม่ เห็นไหม นี่เห็นไหมแมลงเต็มเลย นี่เห็นไหม เห็นไหมแมลงเต็มเลย <laughs> แมลงเต็มเลย เขาจะผสมเกสรเราไง แม่มีเน่าอยู่นะตรงนู้นนะ ดูพริกอ่ะ เคียงอกแม่นะพริกอ่ะนะ เดินดีๆเด้อเอเดินชนหักตรงนู้นนะ แม่ปิดนู่นยัง
ปิดแล้ว
เนี่ยชุดแรก ชุดเนี้ยไปชุดแรกเนี่ย ยาวนี่ไปนู่นชุดแรก เห็นไหม พริก ดกเหมือนกันนะเห็นว่า เนาะ เห็นว่า ดูว่า มันก็ดกเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่ดกปลูกพริกนะ เห็นไหม เห็นไหมนี่ มันก็มีแต่ลูกพริกแหละนี่ อันนี้อะไรอีกนี่อ๋อดอกพริก มันถือว่าก็ไม่เน่าเท่าไหร่ตัวนี้ฉีดยาตัวนั้นไปครั้งหนึ่งนะ ฉีดยาน้ำมันพืชผสมกับไอ้ สไลด์อ่ะไปครั้งหนึ่งรอบหนึ่ง โอ้ย ส่วนตัวนี้นี่แตงกวา เพื่อนๆครับแตงกวาเนี่ยดูดู เริ่มจะติดดอกติดช่อโอ้เดี๋ยวนี้เป็นลูกแล้วเห็นไหม ลูกลูกแล้วนี่เห็นไหม โอ้ลูกเยอะอยู่ ลูกกระป๋องกระแป้งอยู่เยอะอยู่นู่นนู่นนู่น โอ้ติดลูกแล้วเท่านี้ก้อยแล้ว เท่านี้ก้อยแล้วนี่เห็นไหมโอ้เยอะอยู่นี่ ร่องเนี้ยจะเป็นแตงแตงกวา แตงกวาเป็นพันธุ์แตงตำลึงเนาะดู นี่นี่ สองลูกเนาะ สองลูกโอ้นี่มันจะมาหาพริกแล้วนี่มันจะเลื้อยมาหาพริกหมดแล้วนี่ นี่พริกชุดแรกเนี่ย ต้องดูว่า มีหนอนมีอะไรไหมไม่มีนะ หาหาดูแล้ว ไม่มีไม่มี ถ้ามีก็วุ่น ยุ่งเลยแหละ วุ่นเลยแหละ สวยงามครับสำหรับปุ๋ยขี้แพะนี่โฆษณาไปด้วยโฆษณาปุ๋ยปุ๋ยไอ้ขี้แพะไปด้วย ท่านใดต้องการท่านใดสนใจเนาะขี้แพะถุงละสามสิบบาท สั่งได้เนาะครับเนาะ จัดส่งให้เลยครับ สายหลุดใช่ไหม ตรงไหน ตรงนู้นแหละ ตรงนี้ไม่มีหลุด ตรงแม่น่ะนะ ตรงแรกๆนี่นะตรงนี้ไม่มีรูทนี่น้ำไหลอยู่นี่ ไม่มีรูท เดี๋ยวไปดูถั่วด้วยอู้ดู ดู บอกได้เลยคำเดียวว่านี่ เกือบอก เกือบอกพริกอะเกือบอก ไหม อืมถั่วของเรา เก็บตลอดเก็บทุกวัน เก็บตลอดเก็บทุกวันถั่ว ถั่วฝักยาว มะม่วงชุดแรก ชุดสองนี่ไม่รู้จะออกลูกหรือเปล่านะ อืม พอได้กินอยู่ ไอ้อันนี้ถั่วหรือมะม่วงวะมะม่วงออกลูกเป็นถั่วเปล่าวะ ขอกินสักลูกหนึ่ง อืม สำหรับคลิปวิดีโอนี้เอทวีสวนเกษตรกลางนาก็ขอจบเพียงเท่านี้ ความคืบหน้าต่อไปผมจะถ่ายอะไรให้ดูเพื่อนๆอย่าลืมนะครับรอติดตามชมนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปจนจบเนาะตั้งแต่แรกจนจบไม่ว่าทาง Facebook ก็ดีหรือว่าทางช่อง YouTube ก็ดี ไม่จำเป็นต้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ก็ได้ขอแค่เพื่อนๆได้ดูอ่ะ ผมก็มีกำลังใจแล้วดูเนี่ยลักษณะของการทำสวนเกษตรอินทรีย์อ่ะ มันยากขนาดไหนมันดีตรงไหน มันได้กินแบบไหน มันมีประโยชน์ตรงไหนเนาะครับเนาะผมก็แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว แค่เพื่อนๆได้ดูอ่ะ อันไหนดีก็นำไปปรับปรุงนำไปใช้ต่อยอดอันไหนไม่ดีก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะผมจะได้ปรับปรุงให้มันดีขึ้น สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ